ไับสบายดีพูอแม่พี่น้องมาพบกับสองครอบครัวหน้าเด้อพี่น้องเด้อมือนี้เอากินขางสมักีอีกมือหนึ่งมีอย่างตุ่มปลาตุ่มปลาเนี่ยเกาะเขาได้ปลาเนี่ยของมือเนี่ยปลาข้าวมันได้พี่น้องเพชรเบอรนี่เกลียวขี่อันนี้ขี่ปลาได้พี่น้องอันนี้ปลาสร้อยเลาสร้อยนี่นี่อันนี้เกลียวเกลียวสุ่มมาเนี่ยมามาเบิ้ง น่ไฟเนี่ยออกน้ำเลียวก็มีน้องไฟอันนี้กะไช่อันนั้นก็น้องสาวอิ่มเลยออกไฟเลยนะกินนะ้ำเย็นได้หนึ่งปวมีแห้งอากาศห้อนหอนไปหรอเอ้ยอันนั้นกะนงเคยน้องสาวน้องสาวก็ไปทำช่วยมาหนา้าหน้าตาก็สซีประมาณน,นี้นอะไรเนาะอันนี้ก็น,น้องทรายเกยใหม่ อันนี้ก็ร้านอันนี้ก็แม่เฮาเคยไม่กับไอ้เนาะเคยไม้พวกไอ้ได้หยกไหมฮะโอ้คูนอันนั้นก็ร้านเฮาบุกินขขาวปะใหย่้วนอันนี้เด้ซะอันนี้เด้ซะอันนี้ก็ลูกไม่บอสคนอยู่กินพวกั้นก็ได้เนี้ยหนาเลยอันนี้มาเนี้ยมาเนี้ยมาอันนั้นก็เอื้อยเฮาเขาติ๊ดติ๊ดติด เสียบบอเสีบบอเม่แม่ย no, เ like no? ่บบ่เมีบบนี่งปลาหญ่เด้ไม่อยู่เนาะมาเดพี่น้องเน้อม่อกี้กิอนกันพักกระตุนนึ่งต้มาตรัวพักก่บุคคลายเนาะอยู่ในสวนเฮาสืบพักสลัดพักสลัดสวนเฮาเบิ คือปีตปาปลาเด้วสองคนสลัดเกินนาเบิดได้ชวนเขาเนียไปได้ชวนเขาพังสลัดน้องหันเข,าข้าคือ <c oughs> น้องหันเข,าข้าเกาชวนเข,าข้เขาคือเกาไปอีกได้พักยังมาเอาเด้อพี่น้องเด้อขายได้บูเมนไห้ล้ล่ะว่ะบูเมนเน <c oughs> าะ <c oughs> ดูแลได้กี่คนคะเฮ้ยสลับพวกพีมวยผมพานี่ผมเลย อาหารหวานท่ามียังไาแต่ชิประมันนี่เลยแล้วพี่นา้่มาอนน้ำต้มมาได้ขวยย่างขวยยา,ยามันเค็มเพรว่าขวใจเกลืออีกหวานหนึ่งเพราะว่ามันจางแห้งิน,นงโอ้ยเมียว่าผู้ดีน้ำต้มกับไข่เนยเบนเป็นตุ้มให้กินดูวเออไข่เนยจ้ะ กินปมหัวมั่ยนี <k <k ่วกระกอบกินเขาก็เนียนมาเคือได้แีน้า่นอนไม่เห่เพระนเแง่ด้วยกินขาเห็นหมอุนเขาแลงจังเลยอมก่อยดดไม่ค่อยนะง่ายซื้อไร้ลกแล้วตัวนี้ตัวข้ฟะกร้ลกแล้ว ตัวนันดิบแต่บาเขาเห็ตนไงผูมันมันปกติหามันพุ่งพุงเอวาผู้หก็จะเห็แมนแต่แกเอาอีพอแลเห็นพุ่งพก่หมาเออตามตัวกรกับขันเสียอันนี้มันมันตนไงพูอันนี่ขบเงไงไงบงวางตรบมือมบุแดงนี่กระชับ่ะห้ามบอกห้ามมบุญแดงเสอีกอ่ะ ต้องเขียนตะปัดเอีอ่ยโคกวายอยู่ตามเก,ก,ก,ก่าเขียน,น,ม,นมันเียดเขียนแต่ก็มุนๆเนาะเขาเขียนเนาะรอได้ทั้มบ้านยน,นเตนเนะรออนอยันสหัน้ามันเย่เบอลปเดนยันไผ่ไม่อายว่ะสัตวอันนี้อ่ะูย ยึดกับชุกยึดใบาานยพอจดแล้วัมาหเมียไมมาไม่มาน่องเ้ยเอาละเอาแทนมามใช่มีใช่เอ้ยกินังอู้ี่ข้าขคำไในดีเก่งเเนี่ย เ่้อบเพิ่งเก็ดพร้อมหยุ่ม่าอยู่นเกิดเตีเกิอเตียงเตียนยางว่าตัวรุนมนักตีเตียนฟื้นยิ้ม้หล่านั้นสำหรับคลิ่นฝากไว้เพียงสมีด้วพี่น้องฝาคุณติดตามในส่องยูทู b เฮีซาคู่แนเพื่อเป็นกำลังใจให้สซวคู่เห็คลิปต่อไป คนนางเปล่าวันไั้นใส่หม้อไปถูงดีเยอบรรล